สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับลูฟี่หนวดดำและก็จอยบอยว่าพวกเขาทั้ง3คนอาจจะมีการเชื่อมโยงกันและมันเนี่ยจะเป็นการปูทางไปสู่การต่อสู้ระหว่างลูฟี่และก็หนวดดำที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจะได้เจอกันและก็ได้ต่อสู้กันหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าก็อย่างที่เรารู้กันดีนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยลูฟี่และก็หนวดดำเนี่ยก็ต้องเจอกันและก็ได้ต่อสู้กันใช่ไหมฮะซึ่งในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าหนวดดำเขานั้นคือลูกชายของซีเบกและหนวดดำนั้นก็จะเป็นลูกหลานของตระกูลเดวี่อะไรแบบนี้ซึ่งนี่มาทำให้น่าสนใจนะว่าการที่อาจารย์โอดะเขานั้นตั้งใจปูเรื่องราวให้กับหนวดดำให้เขานั้นเป็นลูกของคนระดับตำนานอย่างซีเบกและก็เป็นลูกหลานตระกูลเดวี่ที่มีคนระดับตำนานอย่างเดวี่ดีโจนอีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์โอดะนั้นปูเรื่องราวมาขนาดนี้เนี่ยนี่ก็จะเป็นประเด็นที่มันน่าคิดนะว่าเรื่องราวพวกนี้นะฮะมันกำลังจะปูทางไปสู่เรื่องราวอะไรบางอย่างก่อนที่ลูฟี่และก็หนวดดำนั้นจะได้มีการต่อสู้หรือไม่ เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็จะได้มีการคุยแล้วก็วิเคราะห์กันไปนะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นอยู่ที่กอดวาเล่ในวัยเด็กและที่กอดวาเล่นั้นก็จะมีเรื่องราวที่แปลกประหลาดเพราะว่ามันน่าสนใจนะว่าที่กอดวาเล่เนี่ยความจริงแล้วมันคือต้นไม้อดัมที่มันอยู่ในโลกใบที่2แล้วมันเนี่ยก็ถูกทำลายลงในตอนนั้นนั่นแหละแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าเรื่องราวพวกนั้นก็จะตรงกับเมอร์คาเล่พอดีใช่ไหมฮะ และในโลกวันพีซในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยว่าจอยบอยเนี่ยในตอนนี้มี3คนตามโลก3ใบใช่ไหมฮะซึ่งในโลกแต่ละใบเนี่ยก็จะมีจอยบอยแต่ละคน โดยที่เรื่องราวเนี่ยก็จะได้มีการเปิดเผยว่าจอยบอยเนี่ยเขานั้นมีรูปร่างเงาที่เหมือนกับลูฟี่อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าหลังจากที่เนื้อเรื่องนั้นได้มีการเปิดเผยนะว่ามีจอยบอยคนที่2เนี่ยเราก็จะไม่รู้นะว่าจอยบอยคนที่2นั้นจะมีหน้าตาที่เหมือนกับลูฟี่อะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าจอยบอยคนแรกนั้นก็จะเป็นโจรสลัดคนแรกอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็จะน่าสนใจนะว่าจอยบอยคนที่2เนี่ยเขานั้นจะเป็นโจรสลัดเหมือนกับจอยบอยคนแรกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะมีประเด็นที่น่าสงสัยนะว่าจอยบอยคนที่2เนี่ยเขานั้นเป็นจอยบอยที่กลับมาแล้วเขาก็จะเป็นโจรสลัดในตำนานในอดีตนั่นก็คือเดวิดดีโจนที่เขานั้นคือโจรสลัดในตำนานนั่นแหละแบบนี้หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็หมายความว่าจอยบอยคนแรกที่มีเงาเหมือนกับลูฟี่เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะว่าจอยบอยคนนั้นเขาน่าจะเป็นต้นตระกูลของลูฟี่อะไรแบบนี้ ซึ่งนั่นก็จะไม่น่าแปลกใจที่จอยบอยในอดีตเนี่ยเขาน่าจะเป็นต้นตระกูลลูฟี่และลูฟี่เนี่ยก็จะมีสายเลือดของจอยบอยคนแรกอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ส่วนหนวดดำที่เป็นลูกหลานของตระกูลเดวี่เนี่ยเขานั้นเป็นลูกหลานของเดวี่ดีโจนโจรสลัดในตำนานที่อาจจะเป็นจอยบอยคนที่2อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนี้นี่ก็จะไม่น่าแปลกใจเลยที่อาจารย์โอดะเขานั้นจะได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับชาติตระกูลหนวดดำอะไรแบบนี้ แต่วันนี้ก็จะหมายความว่าถ้าเกิดทางลูฟี่และก็หนวดดำพวกเขาทั้งสองคนนั้นเป็นลูกหลานจอยบอยทั้งคู่เนี่ยนั่นก็จะเท่ากับว่าศึกการต่อสู้ของลูฟี่และก็หนวดดำในอนาคตมันจะเป็นศึกการต่อสู้กันระหว่างลูกหลานจอยบอยสองคนโดยที่ในตอนนั้นก็น่าจะเป็นศึกการต่อสู้ที่เป็นการแย่งชิงกันระหว่างลูฟี่และก็หนวดดำเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนใครกันนะฮะที่จะได้ไปยังลาฟเทลแล้วกลายเป็นราชาโจรสลัดเพราะว่าก็แน่นอนนะว่าทั้งหนวดดำและก็ลูฟี่พวกเขาทั้งคู่นั้นก็ต่างอยากเป็นราชาโจรสลัดทั้งคู่ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าในศึกการต่อสู้ในอนาคตพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ต้องเข้าร่วมศึกในการแย่งชิงโลปนิกีเพื่อไปยังลาฟเทลอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนี้การที่ลูฟี่นั้นเป็นจอยบอยที่กลับมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นการล็อกและก็ไม่ได้มีการลุ้นเลยว่าคนอื่นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้ครอบครองสมบัติลับวันพีชได้แบบนี้เรื่องราวพวกนี้ก็เลยอาจจะกลายเป็นเหตุผลที่อาจารย์โอดะเขานั้นปูเรื่องราวให้หนวดดำนั้นเป็นลูกหลานตระกูลเดวี่เพื่อที่ในตอนที่ลูฟี่และหนวดดำนั้นจะได้ต่อสู้กันเนี่ยมันจะได้กลายเป็นศึกระหว่างลูกหลานนะฮะของจอยบอยคนแรกและคนที่2ที่ได้มีการต่อสู้กันแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดหนวดดำและก็ลูฟี่พวกเขานั้นเป็นลูกหลานจอยบอยทั้งคู่และพวกเขาเนี่ยมีโอกาสในการครอบครองสมบัติลับวันพีชทั้งคู่นะฮะ ในตอนนั้นการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และก็หนวดดำมันก็จะเป็นศึกที่น่าลุ้นนะว่าใครกันที่จะเป็นราชาโจรสลัดแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่มันน่าลุ้นนะว่าถ้าเกิดหนวดดำเนี่ยเขานั้นเป็นลูกหลานจอยบอยเหมือนกันนั่นก็หมายความว่าเขานะฮะก็น่าจะอยากโค่นล้มรัฐบาลโลกเหมือนกันนั่นแหละแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดอีกหนึ่งประเด็นที่มันน่าสนใจนะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะได้มีเรื่องราวที่ลูฟี่และก็หนวดดำพวกเขาเนี่ยจะได้มีการร่วมมือกันเฉพาะกิจในการต่อสู้รัฐบาลโลกเผ่ามังกรฟ้าและก็ท่านนิมหลังจากนี้หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่จากเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ